สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่รักค่ะวันนี้นะคะดิฉันก็มายืนอยู่ที่ร้านขายอาหารทางเหนือเนี่ยนะคะเจ้าของเป็นคนเมืองแพร่ค่ะสำหรับการประกอบอาชีพขายอาหารทางเหนือเนี่ยนะคะถ้าเป็นคนพื้นเมืองนี่ก็คงจะสะดวกหน่อยนี่ถ้าเป็นคนภาคอื่นๆนี่ก็อาจจะค่อนข้างยากนิดนึงนะคะก็ต้องศึกษาในรายละเอียดกันอย่างแจ่มแจ้งเลยทีเดียว อาหารเหนือนี่นะคะมีมากมายหลายชนิดเลยประเภทแกงนะคะก็มีประเภทต้มก็มีประเภทปิ้งนึ่งย่างก็มีนะคะและยังมีอีกอย่างหนึ่งนะเขาเรียกว่าแอบแอบนี่ก็คือห่อหมกค่ะนอกจากนั้นก็ยังมีพวกน้ำพริกต่างๆอีกมากมายเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นถ้าคุณสนใจในการที่จะประกอบอาชีพนี้เดี๋ยวเราไปศึกษาในรายละเอียดกันเลยนะคะ
อาหารของภาคเหนือแต่ดั้งเดิมนั้นนะคะ ก็จะใช้พืชผักที่ขึ้นอยู่ตามป่าเขาเป็นส่วนใหญ่นำมาใช้ในการประกอบอาหารนั่นแหละค่ะ โดยจะมาผสมเครื่องปรุงรสต่างๆ ในส่วนของอาหารเนื้อสัตว์ก็จะอาศัยกุ้งหอยปูปลาตามลำน้ำ นอกจากนั้นนะคะก็มีการหาสัตว์ป่ามาทำอาหาร ในปัจจุบันจะนิยมใช้เนื้อหมู เนื้อไก่ เนื้อวัว และปลาตามลำดับแล้วนะคะ เพราะว่าหาซื้อได้ง่ายแล้วก็สะดวก ซึ่งปลาที่ใช้ทำอาหารเหนือนั้น ก็จะมีทั้งปลาเลี้ยง แล้วก็ปลาที่จับได้ตามแม่น้ำลำคลองค่ะ ผักและเครื่องเทศในอาหารเหนือจะเป็นผักเฉพาะถิ่น บางชนิดนะคะก็คล้ายกับผักทางภาคอีสาน แต่ว่าเรียกชื่อเนี่ยต่างกันออกไปสำหรับเครื่องเทศในอาหารเหนือนั้นนะคะที่นิยมใช้ก็คือมะแขว่นกับมะแหลบนะคะ สำหรับพริกที่ใช้แกงนะคะก็จะใช้พริกสดกับพริกแห้งเป็นหลักทีเดียว ในส่วนของพริกสดหมายถึงพริกชี้ฟ้าสดหรือพริกหนุ่ม ถ้าเป็นพริกแห้งก็จะมีวิธีใช้สองแบบ คือถ้าต้องการเผ็ดมากเนี่ยนะคะให้ใช้ทั้งเม็ดเลยทีเดียว แต่ถ้าต้องการเผ็ดน้อยก็ให้เอาเม็ดเนี่ยออกซะก่อนค่ะ นอกจากจะเก็บผักต่างๆมาแกงรวมกันจนเป็นที่นิยมของคนทานแล้ว อาหารบางอย่างที่เหลือคุณก็สามารถนำมาทำเป็นอาหารชนิดใหม่ได้นะคะ อย่างเช่นแกงโฮะ แกงโฮะนี่จะเป็นแกงที่นำแกงที่เหลืออยู่ อย่างเช่นแกงเขียวหวาน แกงฮังเล หรือว่าแกงมัสมั่น แกงหน่อไม้ดอง มาปรุงรสใหม่ แล้วก็เติมผักลงไป ก็จะได้แกงหม้อใหม่ที่มีรสชาติแตกต่างออกไป คำว่าโฮะก็หมายถึงเอามารวมๆกันนั่นเองค่ะ